ทำทางเห็นนะ
สวัสดีค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เบิ้งกินข้าวแบบไส้แมสพี่น้องเขาเฮ็ดจังไหน
ค่ะแม่เตี้ยก็มา
เดี๋ยว
ข่าวแบบใส่แมส
เบิ้งกินข้าวแบบไส้แมสเด้อ
ก่อน
นี่ค่ะ ใส่แมสนะคะ
อืม
กินข้าวแบบใส่แมสก็ได้เด้อค่ะ
ส่วนน้ำไม่เป็นยังไงเนี่ย
สดน้ำที่ไหนเหรอ
ส่วนน้ำแนวใดนะบัดนี้
โอ้ซ่อนกลาง
อืม
ช้อนกลาง
เฮ็ดแบบนั้นแหล้วพี่นิ้งถูกแล้ว
ปลอดภัยวะ
ปลอดภัย
อันใจว่าออกไปดิ
บ่แล้วดอกกินข้าว
มาเลยหลังเลยข่าวครับผม
ค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
หัวก็มาหอดพี่น้อง มาสไตล์เก้าล่ะ กินข้าวบ้านร้าน
มากินข้าว
แล้ว แมน
มากินข้าวซื่อๆก็มาเนาะ
จอดที่หมองเดียวเลย
กับ กับน้องหมีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเมย์นันทิดาค่ะ
ค่ะก็
สวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนนะคะ กินข้าวน้ำกันค่ะหัวก็มาหอดโล่งรถมากกินของแล้วกะมากินโอ้ยคนจงเฮ็ดไปทาค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หวานเผ็ดหวานเผ็ด
มี
ผู้หมานเฮ็ดนะคะ
มีหลายอย่างเด้อพี่น้องหนึ่งเฮ็ดค่ะ
อันนี้หนึ่งเฮดตำแจว
ค่ะ
จากคุณ
จาก
จากพี่
อีหลาบ้านนาชาแนล
จ้ะ
โอ้ย
จากพี่
ขอบคุณยัง
ขอบคุณหลาย
สวัสดีค
ๆ ค่ะโอ้ย
หวังเราเราเห็นไปถ่าเลยพี่น้องหาไปถ่าเลย
่ะ
มาว่าท่านแกงให้ละโงก
บัดนี้เพิ่นว่าหมอลำหนิงเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแกงไก่ใส่ในมะสมค่ะ
แม่น
ฝันที่เป็นจริงค่ะ
อืม
ฝันเป็นจริงเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
มันฝัน
แกงไก่ใส่น้ำส้มแล้วก็ทอดน่องไก่เนาะค่ะ
ตอนน้องไก่
มันก็แซ่บเนาะ
อันนี้
อุ้ยหนาว
เจียวมี
สายซ้อนกลางอยู่นะคะ
หนาวจ้าคือว่ามีมือกลางเนาะ
เมื่อกลาง
มือกลาง มือกลางก็มีมือกลาง
จ้ะ
ส่วนกลาง
ค่ะ
กลางมือ มือกลาง
หลังจากที่ว่า ไอ้อิหยังก็ไอ้สร้างน้อยแล้วก็หนิง ไอ้หมอลำหนิงเนาะค่ะ แล้วก็หมอลำหมี แล้วก็มีหมอลำเตี้ยนำค่ะ
จ้ะ
จ้ามาลำ
รับเตี้ย
หมอลำเตียจ้ะ
เตี้ยน้ำจ้า
มารับเตี้ยนี่เหรอ
ขาดบ่ได้คือหมอลำเตี้ยเด้อพี่น้อง
จ้า งานไหนบ่มีเตี้ยว่าสิแล้วเนาะ
งาน
ไม่ต่อเลยเจ๊
บ่ได้กินข้าวเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะโอ๊ยกินข้าวซุมแซวเรา
อะกินแล้วว่างหันเนี่ยญาติเพิ่นให้
แซ่บคือเก่าอันใดก็ได้ โอ๊ยลม
เนี่ย
ลมทอวือๆอยู่
รับนี้ได้ไปเก็บเห็ดพี่น้องมืออื่น
ติดตามนะคะ
เอามาถ่าเขาเขามา
ไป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 
เขาเนี่ยมารอสอบสิได้พี่น้องมารอสอบแบบว่าเออเพื่อจะได้สอบที่เอาเอาเวลาพี่
ไปกินน้ำนี่เด้อ
เพิ่นไปตีสี่ตีห้าหมอลำมีมันเป็นคนบุกไปแล้วพี่น้องขายขายลุย
สายลุยเห็ดแม่นบ่
คันซ้ายคันซ้ายลุยนี่คู่กับอีหลาบาน่าเลยค่ะซ้ายลุย
สายลุย
จับจอบจับเสียมค่ะเขาหมูปลาปูดงนี่คือซ้ายอีหลาบาน่าชาแนลค่ะ
ฝนตกเบิดมื้อว่าจะไปเก็บเห็ดอยู่ได้
เดี๋ยวไปพบพอกันอยู่ปลาเฮ็ดเนาะค่ะ
ปลาเห็ดเพิ่นมาเก็บเห็ดพี่น้องเพิ่นว่าเห็ด เพิ่นว่าเห็ดทางที่ออกหลาย
แม่นค่ะเพิ่นมาเก็บเห็ดโดยตรงเลยค่ะ
เนี่ย
มาสอบล้ำน้ำ
อืม
สอบล้ำน้ำ
เห็ด
อยากเก็บเห็ดเนี่ยเดี๋ยวนี้ทางบ้านบ่มีโคกให้เก็บไหมคะพี่น้อง
ค่ะ
ว่าทำกินกันออกกำลังกายละ
อัน
ไผเฮ็ดปลามันเหรอ
อีหล่าบ้านนานี่ล่ะเป็นคนซาคนลือว่าเห็ดออกหลาย เพิ่นละเลยอยากมาเก็บพี่น้อง
มันเก็บเก็บมากินไหม
ไม่เกี่ยว
ออกหลายอีหลีค่ะพี่น้อง
อันอันเอาเอาน้อยแก้วมาแน่น่ะ
เอาอันนั้นเฮาหมดแล้วติพลาสติกเฮาหมดแล้วบ่
นี่ละนี่ละเดี๋ยวสิละ
ไปเก็บเห็ดค่ะกะ
เอาคือมาส่งใหม่ว่าหัน
มาแล้วน้องเต้ยมากินข้าว
มามามา
แซ่บหลายหนึ่งเฮ็ด
อืม
มาเจอมา
ถึงใจเหรอ
หมอลำเต้ยค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
หมอลำเต้ยค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับได้กินข้าวแล้วกันครับ นั่งมาเพิ่งกินข้าวแล้ว
มื้อแลงล่ะกินข้าวแล้วมื้อแลงไปเก็บเห็ดเด้อ
เออกินข้าวบนบ่มันปานใดดอกหมอลำเตย
อืมไปเก็บเห็ด
ข่าวเลยข่าวเลยผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผม
สวัสดีครับ
มากินข้าวค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเรื่องนะครับ
มาอีกแล้วค่ะ คุณแม่ นี่ลุยชาแนลค่ะกับน้องเอจ้ะ
สวยอีหลีเป็นบอบอกแล้วว่ามันสวย
ตัวที่อะไรให้เบิ่งมันบอก
เออนั่งมาสิเอาตัวแบบคือเอมมี่ที่แรกฉันก็เลยว่าไปเปลี่ยนไหมเอาตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้นะมันหกแสนแปด
ขออนุญาตเจ้าของรถเด้อค่ะเด้อ
เอาเองก็ว่าเอาเองก็ต้องซื้อมันเสียดาย
ป้ายแดงค่ะพี่น้อง
เอาเอา
ป้ายแดงมาอีกแล้วค่ะ
บอกได้อยู่ว่าถ้าเธอบอกเอาฉันจะไปเอา
ขออนุญาตเจ้าของรถเด้อพอดีกล้องผ่านมาซื่อๆดอกค่ะ
นั่งก็เลย สวยอยู่งาม
เปลี่ยนภายในคืนเดียว
นี่ลุยเพิ่นมาเบิ่งรถใหม่ค่ะ
หนาคือเบนนี่เนาะแม่ก็บอกแล้วว่ามันมันต้องมันก็คือเบนนี่ล่ะ
น้องยุ้ยแม่
มองบ่เห็น
อืม
สวยคืองามแต่ว่า
คนเด้สวย
ฮะ
คนสวย <laughs> รถบ่ได้สวย
สวยอยู่แม่ต่อยมาก
จัดเลยจัดเลยจัดการจัดเลย
บอกได้อยู่ว่า อันต้องไปเปลี่ยนเอารุ่นใหม่เลยเพราะว่าที่แรกว่าสิไปเอารุ่นคือเอมมี่อะนะนั่งจองรุ่นนั่นไว้ที่แรกบานรุ่นใหม่มามันหกแสนแปดหนึ่งบอกนั่งว่าเอารุ่นนี้เลยคันบอไปเอาฉันไปเอาเดี๋ยวสันนั่งไปเอาไปเปลี่ยนแล้ว
อืม ส้มรถใหม่ค่ะ น้องยุ้ยก็ย่างได้เป็นปกติแล้วนะคะ ดีใจนำเพิ่นอยู่ย่างได้แบบปกติแล้วค่ะบ่ต้องใช้ไม้แล้วค่ะ
ก็มีหมดของมือ
บ่ต้องพยุงครับ ไม่ต้องพยุง แต่ว่ามันก็ มันก็บ่ทัน100%นั่นแหละวะประมาณ80%อยู่เรื่องยางก็ได้ก็ได้ก็เพิ่นอยู่
หนาวค่ะพี่น้อง
ลมวีวี
ฝนตก
ปากดีดี
เห็น
ข้างในไปไหนเนี่ยตามหน่อยพาไปเซเว่น
แม่นแม่นพวกปลาก็เราบอกพี่น้องฝนตก
สิไปใส่ สิไปใส่อยุ่น
ซื้อมองมา
แม่นแม่น
อืมให้เบ็ด
บ่ใส่เบ็ดก็กิน
มันได้แต่ปลาดุกนี่
แต่ออกสระ
ให้เบ็ดอะ
แม่นได้แต่
ปลาหยังก็เอา
ได้แต่ปลาดุกกับปลาเข็งปลาเข็งกันรุ่นนี้เด้ยาเราซื้อเป็นโตมาก่อน
ว่า นั่นละยังต้องมา
อันปลาตะเพียนใหญ่น่ะรุ่นละโลนี่มันต้องเอามอง
บ่ใส่หวังหยังนี่หยังบรรยากาศซื่อ
นะว่ามวนเนี่ย
อืม
แสก
เก็บเก็บสาวคุณข้างเก็บสาวนะ
แสกเด้นี่
แจก
เห็นว่าแสกเด้
แจ้งโฆษณาบ่
แทรกโฆษณา
แจก คือแจกโฆษณาดิบ่แม่
บ่
บ่
จัก
แล้ว
ได้เด้
เป็นหยังมาแสกโหลด
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ขาด
ต้อง
ขาดแม่ครัวบ่ได้เด้ขาดเตี้ยบ่ได้เด้นี่เมื่อวานแม่เตี้ยบ่มาแฟนคลับ FC ยังถามหาอยู่ โอ้ยลม
ลงคลิปแต่ละมือถามหาประจำเนาะขาดไม่เตียว่าได้
กินกินเฮาไปตลาดบาด
FC มันถามหาประจำค่ะ
ขาด
ค่ะ
ขาดแม่เตี้ยถามหาโลดค่ะแม่เตี้ยไปไสน้อมื้อนี้โลด FC ว่า
ถามถามหาเกือบทุกมื้อ
เดี๋ยวก็มีช่องรถนะ
เฮ็ดเดียกักโตตัว
อืม
กักเตอร์
กักเป็นหยังแม่
ไปยัง
เป็นหยังคือกัก
น้ำท่วมดัง <laughs> ฝนตกหลายน้ำท่วมดัง
ออกจากหูว่าได้ตกคักตกแน่
ห้องอันอันนี้แล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอั่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสือมานั่งนั่งเปลี่ยนห้องวันหัวแล้วมี
แต่ว่ารื้อ รื้อ
เออจัดการให้เนี่ย
รื้อผ้าออกแล้ว
เอาบันไดมาแล้วจอยมาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวว่ามื้อแรงจักหน่อยนี่ละ
คือใจจะมาหักหรอก จะลืมแม่เสือนั่นมันไม่ต้องไปตายครับสิได้เหยียบนะ
แม่น อืมซื้อมานำอย่าลืม
มันจะลืมเมื่อว่าจอดเรื่องว่าจอดเรื่องลืม
มื้อใดก็ลืมมื้อนั้น
มันเจ็บจังอยู่ขึ้นไปซื้อมันไหนก็มีอะ
เจ็บ
ไหนมาเลย
บันไดอั่น
รถ
บันไดแม่ใหญ่อันนั้น
มาจะโตแล้ว
บันไดแม่ใหญ่อันนั้นแม่ใหญ่ปอง
มาลำดีมันแฉของ
พูดเอาไว้นานละ
แฉของดี
ไปเปลี่ยนไฟหน้าบ้าน
ว่าจะโตแล้ว ไล่ไล่อื่นอืมอยู่ไหนอะแนมแมน
แม่ต้อยแอบถ่ายอีหยังเนาะวันนี้ค่ะ
ผู้ใดอยู่หันเนี่ย
มันติดกล่องแล้ว
ผู้ใดอยู่หันแนมอืมมันมีคนอยู่บ้านอีกดิเออเออเออถามขึ้นก่อนเดี๋ยวเขาโทรหากินเออเดี๋ยวเขาโทรหากินข้าวก่อน
ฝนก็จะแม่นครึ้มแม่นนี่น้อฝนก็ได้
คนว่าเอาปูคนเอ๊ะปลาอยู่
กูมันตีไก่บ่เห็น
เดี๋ยวโลนึงซื้อตั้งแต่สม
ไหน
เดี๋ยวสิได้เก็บ
ไปเก็บแค่เสือโลนึง
ขยะเด้อบัดเราแม่เตี้ยเรา
ไปทายจะคิม
เก็บขยะ
ก็เห็นแทนทายก็จอดนะต้องขายโลสองหลักสิบ
ค่ะ
เดี๋ยวโลนึง
บัดนี้แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปส่ำไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็ยังสิมีแม่ต้อยยังมีภาระอีกอยู่ค่ะ ยังสิได้เอาขยะไปถิ้มพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกห่ำทางมาเป็นตาลิโตนแม่ต้อยแท้
แย่ตัวไหนคน
อืมมีแก่นเพื่อน
เว้าไปนำหัวไปนำนะ
แก่นคนเราจะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่เด้อค่ะก็อย่าลืมกดไลก์กด
เปิดแล้วแซ่
จับปลาสุ่มเลย
แชร์ ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยแหน่เด้อค่ะ
ซิปเจ็ดสิบอ่ะ
จะสิบดอก
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร่ับ